คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด อายุไม่ถึง สิบแปด ปีไม่มีผู้ใหญ่ดูด้วย ปิดเลยนะครับ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ อยู่กับผม เจ็ดเค กันอีกแล้วนะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เว็บของ Luckywinauto กันนะครับผม อยู่กับค่าย Pg นะกับเกม Aztec นะฮะ ทุน หนึ่งพัน บาทวันนี้ขอเอามาหาค่าขนมกินหน่อยนะ ขอซื้อฟรีแบบเบาๆนะฮะ พันหนึ่งซื้อสี่ไม้ไหม สองร้อยห้าสิบ โอเค นะฮะ รับชมเพื่อความสนุกความสนานความบันเทิงนะ ไม่แนะนำให้เล่นหรือว่าทำตามนะครับผม ทุกคนทุกท่านนะ อย่าคิดอะไรเกินกว่าคำว่าเกมนะครับผม เสียงผมก็ขาดนะช่วงนี้เป็นหวัดนะ ใครไม่สบายหูไม่รื่นหูขอประทานอภัยด้วยนะครับ เช้าๆกับ Aztec นะฮะ เกมแม่งแตกยากที่หาย เล่นเดือนหนึ่งอะเล่น Aztec แตกแตกประมาณ สามสี่ รอบได้มั้ง นี่พูดจริงนะ เลยไม่ค่อยเห็นเกมนี้ลงคลิปนะฮะ หมายแรกกู จะได้ตังค์ทอนหรือจะได้กำไรนะฮะ มันก็มาสวยนะ มันก็มีหน้าอยู่ โอ้โห อืม ที่ตัวแพงๆมึงไม่ต่อนะ ดีดี ว้าวไปฮะ ตังทอน ร้อยหกสิบสอง บาท หายไปร้อยหนึ่งอะ ร้อยกว่าบาทอะ เฮ้ย ดูดิวันนี้สี่ไม้จะแตกสักไม้ไหมนะฮะ ขอซื้อสี่ไม้นะ พอนะฮะ ทำตามคอนเทนต์นะ สี่ไม้เลิกครับผม หาค่าขนมพอนะ วันนี้ แตกก็แตกไม่แตกก็ช่างมัน อุ้ย ตัวไพ่ โอ้โห ดอกนี้ เย็ดเข้ไม่ตั้งตัวเลย ตัวชมพูเต็มไปเลยนะเมื่อกี้ พันเก้าครับผมพี่น้อง เย็ดลู่ ไม้สองแตกว่ะ ยังไงรอบที่เหลือ มีอะไรให้กูลุ้นอีกไหม กลัวจะมารอบเดียวเหลือเกินนะฮะ โอ้โห ต่อไหมเพื่อน สวยเค สิบต่อฮะ อุ้ย ข้างบนตัวแพงด้วย เยี่ยมยอดพี่ชาย ขออีกนิด โอ้โห ไม่เป็นไรได้อยู่นะ ไปคลิกไม่ไปด้วยนะ เฮ้ย หมุนนานว่ะ โอเคฮะ ซื้อรอบสองแตกมา สองพันสอง นะครับผม ทุกคนทุกท่านนะ เย็ดลูก เอาจัดขึ้นจะขึ้น สามพัน แล้วว่ะ ซื้อ เอ๊ะ เราต้องซื้อนะ ตามคอนเทนต์นะฮะ ซื้ออีกสองไม้นะ จริงๆไม่อยากซื้ออยากถอนแล้วเนี่ย กำไรเรา สองพัน แล้วนะ พูดจริง เสียดายนะ ไอ้เหี้ยแม่งแตกยากด้วย แตกทีนึงก็ไม่อยากจะยุ่งอะไรกับมันอีกแล้วนะฮะเกมเนี้ย ไม้สามขอแบบเซอร์ไพรส์หน่อย แบบเมื่อกี้เลยเพื่อน กูขอหน้าเดียว สองพัน แบบเมื่อกี้เลย เค โอ้โห กลัวไม่น่ารอดนะฮะไม้นี้ น่าจะไม่แตกฮะทุกคน ไม่มีทีท่าจะมาต่อรวมกันเลยอะ อุ้ย น่ะ มาหน้าเดียวหายนะ มาให้กูตกใจเล่น มาแบบนี้อย่ามาสัตว์แถวยาวเฟื่อนมาเลยให้เจมา ตังทอนอีกแล้วจ้า ดีนะกูได้มาเมื่อกี้มาแล้วนะฮะ ไม่เสียดายเยอะนะ ไป ไม้สุดท้ายฮะ ทุกคนทุกท่าน ขอดีๆหน่อยเดี๋ยววะ โอ้โห ได้เว้ย ต่อไหมเค โอ้โห ได้ เอ แทน เค เพื่อน โอ้ จอร์ด โคตรชอบเลย คิว แถวสาม โอ้โห ไม่น่ารอดเหมือนกันไม้นี้กูว่า ขาดทุนนะ ไม่เกินนี้แน่นอน สี่ไม้แตกอยู่ไม้เดียว โคตรชอบเลย แต่ก็โอเคนะ มันก็กำไรนะฮะ ผมไม่ได้กะเอาอะไรเยอะอยู่แล้ววันนี้นะครับ ไปอีกสักไม้แถมนะฮะ เอาสักสองพันห้าพอ ไหนๆก็ไม่ถึงสามพันแล้วกว่าพันห้าพอกำไรนะ ดูดิ ไม้ร้อยห้าสิบมันจะมี อุ้ย ตัวแพงนะ ไม่แน่ว่ะ เอ้ย ยังไง ร้อยห้าสิบ หลอกดาวปะเนี่ย เอ้ย ไม่น่าหลอกเว้ย น่าจะมาเว้ยรอบนี้ อีกสี่รอบ จะมีปาฏิหาริย์ไหม โอเคสวย ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงฮะ มันจะมาหลอกให้ดีใจทำแสงอะไรวะ จบฮะ แตกไม้เดียวฮะ ยากจริงเกมนี้ฮะ อย่าพบอย่าเจอกันอีกเลยนะ นานๆทีเจอกันได้นะฮะ ใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่นะ สวัสดีครับ